สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับการดูแลจิตใจของเราเนี่ยแหละค่ะ โดยอิงจากแนวคิดทางพุทธที่เรารวบรวมมา
ครับผม
มีประเด็นสำคัญว่าใจเราเนี่ยมันสะท้อนสิ่งที่เราใส่เข้าไป เหมือนที่เขาว่าใจเป็นนายกายบ่าวนะคะ
อืม ใช่เลยครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะลองสกัดบทเรียนที่เอาไปใช้ได้จริง ให้ใจเราบวกขึ้น สงบขึ้นค่ะ
ดีเลยครับ และคือแนวคิดพวกนี้จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่ปรัชญานะครับ แต่มันเป็นแนวปฏิบัติเลยที่ส่งผลต่อวิธีที่เรามองโลก แบบชัดเจนมาก
งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ บทเรียนแรกที่เห็นได้ชัดจากข้อมูลนะคะ คือความคิดเราเหมือนเมล็ดพันธุ์
อ๋อครับ เรื่องเมล็ดพันธุ์นี่เห็นภาพชัดดีนะฮะ
ใช่ค่ะ ถ้าเราปลูกเมล็ดพันธุ์ดีๆ อย่างความเมตตาความอดทน ในสวนใจเรา ชีวิตเราก็จะเบ่งบานด้วยสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าเผลอไปปลูกความโกรธ ความอิจฉาอะไรแบบนี้เข้าไป
สวนก็รกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็เจอแต่ความทุกข์ มันยิ่งย้ำเลยว่าสัมมาทิฏฐิหรือความคิดที่ถูกต้องนี่สำคัญมาก
ถูกต้องครับ แล้วการเลือกเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันก็โยงกับการที่เราต้องระวังสิ่งที่เรารับเข้ามาด้วยนะครับ ในทางพุทธก็จะเรียกว่าการสำรวมอินทรีย์นะครับ
สำรวมอินทรีย์ อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือการรู้ทันสิ่งที่เข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจของเรานี่แหละครับ เช่น การปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับข่าวร้ายๆ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันบั่นทอนจิตใจตลอดเวลา
อ๋อ เหมือนเรารดน้ำให้เมล็ดพันธุ์ไม่ดีโตเอง
ประมาณนั้นเลยครับ เพราะงั้นการเลือกเสพข้อมูล เลือกคบเพื่อน หรือแม้แต่หาเวลาไปอยู่กับธรรมชาติ มันก็คือการดูแลสวนใจเราโดยตรง
เข้าใจเลยค่ะ เลือกรับสิ่งดีๆ แล้วแต่บางทีปฏิกิริยาอัตโนมัติมันก็ยังมานะคะ แบบว่าตอบสนองไปตามความเคยชินเก่าๆ โดยไม่รู้ตัวเลย
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ คือการรู้เท่าทันไอ้โหมดอัตโนมัติของจิตเรา ซึ่งบ่อยครั้งมันก็ขับเคลื่อนด้วยอคติหรือความกลัวเก่าๆของเราเองนั่นแหละ
แล้วเราจะรู้ทันมันได้ยังไงคะ
การฝึกสติครับหรือ mindfulness คือการอยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวว่ากำลังคิด รู้สึกอะไร โดยไม่ไปตัดสินมัน
อือฮึ
เพราะเราเห็นความคิดหรือความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมา ก่อนที่เราจะตอบสนองตามความเคยชินนะครับ เราก็จะมีช่องว่างให้หยุดนิดนึง สังเกตแล้วก็เลือกที่จะตอบสนองแบบใหม่ แบบที่มีสติมากขึ้น
อ๋อ เหมือนมีเวลาให้คิดก่อนทำ
ใช่ครับ ทำซ้ำๆแบบนี้ก็เหมือนเราได้ฝึกกล้ามเนื้อใจให้แข็งแรงขึ้นครับ
พอพูดถึงการฝึกใจ มีอีกเรื่องที่น่าสนใจค่ะ การมองความท้าทายหรือความทุกข์ในมุมใหม่ เหมือนกับว่า พุทธเรามองว่าความทุกข์เป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็เป็นครูที่ดีได้
ถูกต้องครับ แทนที่เราจะมองความลำบากเป็นศัตรูเนอะลองเปลี่ยนมุมมองว่ามันคือบทเรียน หรือเป็นโอกาสให้เราได้ฝึกฝนคุณธรรม เช่นความอดทน หรือขันติ การปล่อยวาง
อืแล้วจะเปลี่ยนยังไงดีคะ เวลาเจอปัญหาจริง ๆ มันก็ยากอยู่นะคะ
ลองถามตัวเองง่าย ๆ ครับว่า สถานการณ์นี้กำลังสอนอะไรเราอยู่ แค่เปลี่ยนคำถามในใจแบบนี้ มันก็ช่วยเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นปัญญาได้เหมือนกันนะครับ
ฟังดูท้าทายแต่ก็น่าลองทำดูค่ะ แล้วก็มีอีกวิธีที่เหมือนจะช่วยปรับมุมมองง่ายขึ้น คือการฝึกความกตัญญู ซึ่งไม่ใช่แค่ขอบคุณ แต่เป็นการเปลี่ยนโฟกัสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความกตัญญูในที่นี้คือการจดจ่อกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แทนที่จะไปพะวงกับสิ่งที่ขาด มันช่วยลดความอยาก ความกระสับกระส่ายทำให้ใจเราสงบ แล้วก็พอใจกับปัจจุบันได้ง่ายขึ้นมาก
เริ่มง่ายๆยังไงดีคะ
ก็ลองนึกถึงสิ่งดีๆ เล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวันก็ได้ครับ อากาศดีๆ กาแฟอร่อยๆ หรือแค่ช่วงเวลาเงียบๆ การฝึกมองหาแง่บวกแบบนี้บ่อยๆ มันจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางใจได้ดีมากเลยครับ โดยเฉพาะเวลาเจอเรื่องยาก
การปรับโฟกัสด้วยความกตัญญู แล้วก็มีเทคนิคที่น่าสนใจค่ะ การจินตนาการถึงเป้าหมาย หรือ visualization อันนี้มันต่างจากการฝันกลางวันธรรมดายังไงคะ
ๆ อ๋อ มันไม่ใช่แค่การปล่อยใจลอยๆ ครับ แต่มันคือการฝึกจิต หรือภาวนารูปแบบหนึ่งเลย คือเราใช้สมาธิเข้ามาช่วย จินตนาการอย่างชัดเจนเลย ถึงสภาวะที่เราต้องการ เช่น ความสงบ หรือการแสดงออกถึงความเมตตา
เหมือนสร้างภาพในใจเหรอคะ
ใช่ครับ การเห็นภาพตัวเองในสภาวะนั้นซ้ำๆ เหมือนการสร้างหรือตอกย้ำเส้นทางในสมองในระบบประสาทเราทำให้เราเข้าถึงสภาวะหรือคุณธรรมนั้นๆ ได้ง่ายขึ้นในชีวิตจริง เหมือนการซ้อมใหญ่ในใจเรานั่นแหละครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ แล้วดูเหมือนว่าการฝึกทั้งหมดนี้จะต้องทำควบคู่ไปกับการมีความเมตตาต่อตนเองด้วยใช่ไหมคะ หรือ self compassion
สำคัญที่สุดเลยครับ การปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเข้าใจ ให้อภัย โดยเฉพาะเวลาเราทำพลาด หรือรู้สึกไม่ดีพอนะครับ
ค่ะ บางทีเราก็เผลอตำหนิตัวเองแรงไป
ใช่ครับ แทนที่จะซ้ำเติมตัวเอง ลองมองว่าความผิดพลาดมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ การฝึกเมตตาภาวนาโดยเริ่มแผ่เมตตาให้ตัวเองก่อน ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขช่วยได้มากครับ มันช่วยเปลี่ยนเสียงวิจารณ์ในหัวเราให้กลายเป็นการสนับสนุนแทน
การให้อภัยตัวเองนี่เอง
ครับ แล้วมันก็เชื่อมกับแนวคิดเรื่องอนัตตาด้วยนะครับ คือความไม่มีตัวตนที่มันตายตัว เราไม่ได้ถูกจำกัดหรือถูกนิยามด้วยความผิดพลาดในอดีต พอเข้าใจแบบนี้ใจเราก็เบาลง เปิดรับการเติบโตได้มากขึ้น
ฟังทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ สรุปได้เลยนะคะว่าการเลือกสิ่งที่เราจะรับเข้ามา แล้วก็เพาะบ่มในใจเราอย่างมีสตินี่แหละ มันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตต่อประสบการณ์ของเราจริง ๆ นะคะ
แน่นอนครับ
การเปลี่ยนแปลงอาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากการฝึกฝนเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้อย่างสม่ำเสมอ
ครับผม แล้วก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับ คือนอกเหนือไปจากการที่เราจะลงมือฝึกฝนตามแนวทางเหล่านี้แล้วเนี่ย เพียงแค่การที่เราได้ตระหนักรู้ถึงกลไกต่างๆ หรือนิสัยของจิตใจเราแบบนี้ โดยที่อาจจะยังไม่ได้เชี่ยวชาญในการปฏิบัติเลยก็ตามนะครับ แค่การตระหนักรู้นี้ มันจะสามารถเริ่มเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน หรือวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวเราได้อย่างไรบ้าง